ผลงานการแสดงละครของเปิ้ล ธันยาธนัส พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า วิวาห์สลับรัก พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นางโช รับบทอสิตา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในเรือนใจ รับบทนวพิชญ์หรือน้อง ผู้หญิงชั้นหนึ่ง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ราชินีหมอลำ รับบทลลิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ขิงก็ราข่าก็แรง รับบทภรณี เหมือนเรารักกันไม่ได้ รับบทลดา พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ รับบทซอนญ่า ทะเลสาบนกกาเหว่า รับบทสิริขวัญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อธิษฐานรัก รับบทลลิน อเวจีสีชมพู รับบทรัตนา ศัตรูคู่ขวัญ รับบทเยาวลักษณ์ ห้องสมุดสุดหรรษา รับบทนุ่น เซนสื่อรักสื่อวิญญาณ รับบทละออ อดีตและมีดี้ ปัจจุบัน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เซนสื่อรักสื่อวิญญาณ รับบทละออ อดีตและมีดี้ ปัจจุบัน เมียหลวง รับบทอนงนาถ แม่หญิง รับบทหม่อมวาปี น้ำตาลไหม้ รับบทวิมาดา พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เซน สื่อรักสื่อวิญญาณ รับบทละออ อดีตและมีดี้ปัจจุบัน หงฟ้า รับบทรัชนีวิภา พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เซน สื่อรักสื่อวิญญาณ รับบทละออ อดีตและมีดี้ปัจจุบัน สองผู้ยิ่งใหญ่ รับบทพิมประภัส พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เซน สื่อรักสื่อวิญญาณ รับบทละออ อดีตและมีดี้ปัจจุบัน ขุนเดช รับบทคุณหญิง คุณสามีกำมะลอที่รัก รับบทปลาสินี เสือสมิง รับบทแวว พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เซน สื่อรักสื่อวิญญาณ รับบทละออ อดีตและมีดี้ปัจจุบัน ฟ้ามีตาตอน ดาวดุจตะวัน รับบทแพรว ไฟหวน รับบทผกา ผู้ดีอีสาน รับบทสาลี่ คือหัตถาครองพิภพ รับบทสังวร พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เซน สื่อรักสื่อวิญญาณ รับบทละออ อดีตและมีดี้ปัจจุบัน ฟ้ามีตาตอน กลับมาตายรัง รับบทพรรณี ฟ้ามีตาตอน คนรวยง้อคน คนจนไม่ต้องง้อใคร รับบทผึ้ง กุหลาบเล่นไฟ รับบทคุณหญิงชาลินี เรืองนิเวศ มายานางฟ้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เซน สื่อรักสื่อวิญญาณ รับบทละออ อดีตและมีดี้ ปัจจุบัน ดั่งสวรรค์สาป รับบทมารตี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดอกคูณเสียงแคน รับบทอารี มธุรสโลกันตร์ รับบทหม่อมราชวงศ์หญิงอรพินรำไพ จตุวรุณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โซ่เวรี รับบทวาสินี ฟ้ามีตะวัน รับบทราณี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รักนอกกรอบ รับบทภาสิริ แค่เพื่อนครับเพื่อน รับบทแม่ของปราณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สายเปย์ รับบทนุสบา ตุลยธรรม หรือนุช โบรเคนแอนนิเวอร์ซารี่ รับบทนุตา พิศวาสฆาตเกม รับบทจรรยา รับเชิญ สาวสองวิญญาณ รับบทสยุมพร รับเชิญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกมรักทรยศ รับบทภารดี รับเชิญ รักร้ายสายลับ รับบททอรุ้ง โลกหมุนรอบเธอ รับบทคุณครูวิไล เล่มยุรา